ผมประวิทย์ โรจนพฤกษ์และทัปนัยบุญบัณฑิตหลังกล้องจากทีมข่าวสด English มา วันนี้เรามากลับมาสัมภาษณ์ยาวนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลอาญากรุงเทพถนนรัชดานะฮะอย่างที่เห็นนะฮะมีผู้คนจำนวน100กว่าคน ประมาณ100คนนะฮะรอผลการยื่นประกันครั้งนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นแกนนำทั้งหมดแต่ว่าในที่สุดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหลือแต่รุ้งนะครับที่จะมีการลุ้นวันนี้ส่วนที่เหลือก็มีการเลื่อนไปอีก แล้วก็สถานการณ์ก็ไม่สู้ดีครับเพราะว่า ทาง ทนายอานนท์นำพาหนึ่งในแกนนำนะครับก็ได้รับผลตรวจเมื่อเช้านะครับว่าป่วยติดโควิด -19 นะฮะจริงๆอาการทนายอานนท์ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่สู้ดีแล้วแหล่งข่าวบอกผมว่าทนายอานนท์ มีไข้สูงอาการอยากจะอาเจียนแล้วก็ไม่สามารถพูดคุยกับทนายได้ ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ทางคุณเยาวลักษณ์อนุพันธ์ แกนนำหรือหัวหน้าศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ได้แจ้งกับ ทางผมนะครับ confirm กับทางผมว่าทางแม่ มารดาของทนายอานนท์นำพาก็ได้ยื่นจดหมายขอให้ทาง กรมราชทัณฑ์นะครับย้ายตัวทนายอานนท์ไปโรงพยาบาล รัฐที่มีคุณภาพนะครับเพราะตอนนี้ทนายอานนท์อยู่ใน เขาเรียกอะไรฮะอยู่ในโรงพยาบาลของเรือนจำนะครับ แล้วในกลุ่มก็จะมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มา ยืนเฉยๆหรือเช้าเย็นกลับนะครับแต่อดอาหารนะครับอย่างที่ทราบแม่เพนกวินก็โกนผมนะครับแล้วก็มีบางคนโกนผมตามส่วนคนจำนวนหนึ่งไม่กี่คนนะครับก็มาอดอาหารแล้ววันนี้เราจะคุยกับหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งคือเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองและทางแรงงานนะครับคุณพัชณีคำหนักนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพัชณีอดมา4 วันแล้วใช่ไหมฮะวันนี้ครบ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะครบ 4 วันค่ะ ถ้านับตั้งแต่ 4 โมงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ แล้วคือทำไม รู้จักใครที่เป็นแกนนำส่วนตัวหรือเปล่าหรือทำไมถึงตัดสินใจมาอดอาหารครับ
ก็ประเมินสถานการณ์ กับมิตรสหายท่านหนึ่งนะคะ ที่ ไม่รู้น่าจะเอ่ยชื่อได้คือพี่สมยศที่เพิ่งออกไป
ครับ
ค่ะเพิ่งได้รับการประกันตัวแล้วก็พูดคุยถึงสภาพข้างในโดยเฉพาะของน้องรุ้งนะคะปนัสยาที่อดอาหารอยู่อะค่ะก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าในฐานะผู้หญิงด้วยกันน่าจะแบบมีอะไรที่จะพอช่วยเขาได้ในตอนนี้ได้เลยแล้วก็วันที่6เนี่ยค่ะก็ซึ่งวันนี้ค่ะก็เขาก็จะมาไต่สวนประกันตัวก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น
ครับ
ลอง
วันนี้ก็คือรอเฉพาะรุ้งอย่างเดียวใช่ไหมครับเท่าที่ผลเท่าที่ทราบล่าสุดนะฮะคนอื่นเขาจะเลื่อนไปก่อนคิดว่าวันนี้รุ้งจะได้ประกันไหมครับซึ่งรุ้งก็เป็นหนึ่งใน2คนที่อดอาหาร
กดดันวิธีนี้ค่ะ ก็ ตอนที่ประเมินกันคิดว่าน่าจะได้ประกันเพราะว่ามีตัวอย่างที่ผ่านมาก็คือถ้ารับเงื่อนไข
ครับ
ก็จะอาจจะได้รับประกันตัวแล้วก็ตัวลุงเองก็สุขภาพไม่ดีอาจจะด้วยแล้วก็ แต่ยังไงเราก็ต้องกดดันอยู่ดีอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มันเป็นเรื่องของการเมืองมันไม่ใช่เรื่องของการทำตามกฎหมายอะค่ะ
แล้วคิดยังไงกับเงื่อนไขที่คนอื่นได้ที่ได้รับประกันไม่ว่าจะเป็นคุณสมยศ พฤกษาเกษมสุขไทยดาวดินหรือล่าสุดโตโต้เมื่อวานนะครับซึ่งเงื่อนไขหลักอันหนึ่งก็คือไม่ไปทำกิจกรรมไม่ร่วมทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สถาบันกษัตริย์ครับคิดยังไงครับ
อันนี้เป็นเกมการเมืองอะค่ะเป็น วิธีคิดใน เป็น คือมันจริงๆแล้วหลักในการสิทธิประกันตัวนะคะจะต้องไม่มีเงื่อนไข ใดๆนะคะและนี่เป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆเลยอะก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ มันเหมือนกับว่าศาลก็เล่นการเมืองไปด้วยอะค่ะเป็นเครื่องมือของรัฐบาลนะคะที่จะใช้วิธีนี้กดดันกับแกนนำไม่ให้มีการเคลื่อนไหว
ครับ
ค่ะค่ะ
รับได้ไหมครับส่วนตัวเงื่อนไขนี้ส่วนตัวรู้สึกยังไง
จริงๆมันรับไม่ได้
เพราะว่าหลายคนบอกว่าออกมาก็เท่ากับทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
จริงๆเป็นเงื่อนไขที่รับไม่ได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าโดยเราต้องยึดหลักการอยู่ที่ตามกฎหมายที่สิทธิประกันตัวเนี่ยก็ไม่ควรที่จะถูก รังแกหรือกลั่นแกล้งหรือกดดันแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าในเกมการเมืองหรือในเกมใน คือทางเขาชอบมีเกมหรือมีเงื่อนไขเงื่อนแง่เยอะแยะมากมายค่ะเราก็อาจจะต้องยอมรับแล้วเราก็อาจจะต้องมาปรับ วิธีการใหม่อะค่ะมาเคลื่อนไหวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือการที่คนเหล่านี้รับเงื่อนไขนี้เราไม่รู้สึกผิดหวังใช่ไหมครับในฐานะที่เขาออกมา
ไม่เลยค่ะเพราะว่าเราเข้าใจ สถานการณ์ดีค่ะเราเข้าใจว่าศาลทำอะไรอยู่ค่ะ
ส่วนตัวเรื่องการอดอาหารซึ่งวันนี้เป็นวันที่4ช่วยเล่ารายละเอียดได้ไหมครับว่าเราเหลือยังดื่มหรือยังทานอะไรป่ะฮะ
ก็มีดื่มเกลือแร่น้ำเกลือแร่ค่ะแล้วก็มี เวย์โปรตีนนะคะแล้วก็จะดื่มนมรสจืดบ้างอะค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำเท่านั้นเองอะค่ะ แล้วก็แต่ว่าเราไม่แสบท้องเพราะว่าเรายังแข็งแรงอยู่เราเป็นคนแข็งแรงอยู่เหมือนกัน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาอดอาหารไหมฮะ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะหลังจากที่เราทำมาหลากหลายรูปแบบวิธีการในการเคลื่อนไหวอะค่ะ เป็นครั้งแรกแล้วก็ แต่เรามีเป้าหมายชัดเจนในสำหรับวันนี้ เท่านั้นเพราะนั้นก็คิดว่าไม่เหลือบากกว่าแรงเพราะว่าเราเน้นเข้มข้นแล้วก็เฉพาะหน้าสำหรับการประกันตัววันนี้เพราะว่าเราผิดหวังในเมื่อวันที่29ที่ผ่านมาเมษาที่ผ่านมาที่7คนไม่ได้ประกันตัวค่ะ
แล้วมีอาการเจ็บท้องหรือเรารู้สึก เขาเรียกอะไรฮะกิเลส เพราะมนุษย์ปกติก็จะกินข้าวกินอาหารกันใช่ไหมครับเราสู้กับสิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างไรบ้างช่วยเล่านิดนึงครับ4 วันที่ผ่านมา
คือปกติเป็นคนไม่ค่อยกินอยู่แล้วไม่ เป็นคนกินน้อยค่ะแล้วก็ คือแล้วก็มันมีความมุ่งมั่นว่าจะต้องอดอาหารในช่วงนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกกังวลถึงเรื่องอาหารนี่จะไม่มีเลย แต่จะกังวลเรื่องแดดนะคะแดดกับการอดหลับอดนอนนะคะอันนี้เหนื่อยกว่าเพราะว่าจะทำให้เราปวดหัวค่ะ
แล้วเราจัดการกับสิ่งแดดหรืออะไรต่างๆอย่างไรครับ
ก็ให้มีสหายมีเพื่อนๆก็เอาร่มเอาอะไรมา support เรา หลายๆอย่างอะค่ะก็ร่มนี่สำคัญมากเลยก็ต้องอดทนอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงหน้าปักหลักตรงหน้าศาลอาญาแล้วก็กางร่มถ้าปวดหัวเราก็ อาจจะต้องกลับไปอาบน้ำแล้วก็ไปงีบสักพักหนึ่งอะค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะล้าวตรงแถวสะบักอะค่ะ
แล้ว สิ่งที่เราเรียนรู้จากการอดอาหาร4วันในแง่ อาจจะเป็นเรื่องวินัยหรือความตระหนักทางการเมือง คืออะไรฮะไหนช่วยเล่านิดนึงฮะมันเพราะว่าเวลาก็ได้มีเวลานั่งคิดนั่งอะไรกับตัวเองนานพอสมควรใช่ไหมครับ
ด้วยเหมือนกันแล้วก็ มันคุ้นคิดแล้วก็อาจจะมีความกังวลอยู่บ้างอย่างเช่นว่า จะมีประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงว่าอดอาหารอาจจะเป็นการทรมานตัวเองไปเกินไปไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทำให้เราคุ้นคิดอยู่เหมือนกันว่าจะมีข้อดีหรือข้อเสียหรือว่า ก่อให้เกิดผลสะเทือนมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คิดประเมินไปด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าประสบการณ์ที่ดีก็คือ เรามีพี่เลิศศักดิ์เนี่ยค่ะที่ก็เป็นเหมือนกับ เป็นเพื่อนในการอดอาหารด้วยเพราะว่าพี่เลิศศักดิ์อดอาหารมาก่อน11วันใช่ไหมคะแล้วก็มาเป็นเวลา11วันแล้วก็ เราทำเพื่อเรื่องเฉพาะเพราะนั้นเนี่ยก็ เกี่ยวกับร่างกายนี่เราไม่ห่วงเท่าไหร่เลยอะค่ะเพราะเรามีคน support แต่ประสบการณ์ก็คือเรื่องของวิธีการอดอาหารมันใช้ได้กับ อะไรในสถานการณ์แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะนี่เราทำให้เราได้เรียนรู้ไปค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ เน้นปัจเจกทำแต่เรื่องที่จะทรมานตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเข้าใจคนข้างในเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องอดอาหารแล้วอดอาหารแล้วเขาจะรู้เขาจะเป็นยังไงเขาคงจะทรมานแค่ไหนแต่จริงๆก็มันทำให้เราคิดเหมือนกันว่ามันจะใช้วิธีอื่นได้ไหมที่คนข้างในอย่างน้องรุ้งหรือน้องแฟงน้องฟ้า แล้วก็ตี้อีกคนหนึ่งที่อดอาหารข้างในอะค่ะก็ มันก็ต้องคิดว่าใน เขาควรจะต้องแบบรีบออกมาค่ะแล้วก็กดดัน มวลชนก็รู้สึกกดดันเหมือนกันน่ะที่จะต้องรีบทำอะไรเพื่อให้เขาออกมาไวๆอะค่ะ
แชร์ได้นะอยู่ในข่าวสดนะแชร์ <laughs> ก็อยากจะถามต่อระหว่างคุณจะแชร์ก็คือว่า เราคิดว่าการอดอาหาร ครั้งนี้เนี่ย มัน มีผลอย่างไรบ้างนะครับ ผลด้านบวกและด้านลบคือมันข้อโดยเฉพาะข้อจำกัดผมสนใจข้อจำกัดมีคนสนใจจริงไหมมันสามารถ สร้างความต่างหรือเพิ่มแรงกดดันหรือทำให้ผู้พิพากษากลับมาพิจารณาคิดใหม่เรื่องการให้ประกันตัวชั่วคราวหรือเปล่าอย่างไร ต่อไปแพรไปเจอยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
ได้
จริงๆก็เป็นวิธีหนึ่งที่ น่าจะส่งผลสะเทือนด้วยเหมือนกันเพราะว่า นอกเหนือจากวิธีอื่นอย่างเช่นหยุดยืนหยุดขังก็ ยืนเป็นเวลา1 ชั่วโมงนะนี่ก็ปวดขาเหมือนกัน <laughs> แล้วก็วิธีที่ มีกิจกรรมหน้าศาลอย่างเงี้ยค่ะหลากหลายวิธีหรือดาวกระจายอย่างเงี้ยมันก็เป็น ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่จะสะเทือนก็คือเราอยู่หน้าศาลเลยนะเราปักหลักอยู่หน้าศาลเลย แล้ว เรายืนเหมือนกับว่าเราทำแบบ intense มากคือเข้มข้นอยู่ด้านหน้าแล้วก็วิจารณ์ศาลไปด้วยอะค่ะก็อยากเหมือนกันดึงดูดความสนใจ ให้ผู้คนเข้ามามีส่วนร่วมให้คนได้รับรู้ปัญหานี้เลสปัญหานี้ให้สู่สาธารณะ มากยิ่งขึ้นนะโดยเอาตัวเราเนี่ย เปิดเผยแสดงตัวตนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผู้ชุมนุมทั่วไปเข้ามาพูดคุยกับเราบ้างไหมครับเนี่ยอย่างวันนี้มีใครมาทักทายแล้วส่วนใหญ่เขามาทักว่าอย่างไรเวลาพอเขารู้ว่าเราอดอาหารแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
อ้าว
ซึ่งทัพนายยืนขึ้นมาแพนกล้องแพนแคมราให้เห็นอีกทีนึง
ก็จะมี เพื่อนๆ
ให้วงกว้างอะไรนะครับ
ของ เพื่อนๆนะคะ
อย่างที่เห็น
ส่วนใหญ่เขาจะมาให้กำลังใจ
พูดไปฮะอย่างที่เห็นนะฮะนี่มีคนยืนอยู่แพนไปแล้วต่อแล้วพูดต่อได้ครับ
เขาก็จะมาให้กำลังใจซึ่งเราพบว่าการให้กำลังใจเนี่ยในเฉพาะหน้านี่สำคัญมากเลยนะคะแล้วก็อยากให้คนเนี่ยมาเน้นประเด็นนี้แบบเข้มข้นมากขึ้นแต่ก็จะมีเพื่อนในขบวนการ หรือเพื่อนแรงงานด้วยกันเนี่ยก็ เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจแบบ โดยด่วนแต่ว่ามีเพื่อนคอย support เหมือนกันเนี่ยก็จะอาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยว่าวิธีนี้มันยังไงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปถกเถียงในอนาคตได้ค่ะแล้วก็ มันก็แต่ส่วนใหญ่เขา เห็นด้วยอะค่ะหมายถึงว่า ให้กำลังใจแล้วก็ มาร่วมถกมาร่วมคุยนะเพราะว่าตัวเองก็ทำไลฟ์อยู่หน้าศาลนะคะค่ะ
ครับ พวกคนผู้ที่ไม่เห็นด้วยนี่เขาแสดงความเห็นอย่างไรกับเราเหรอครับ
ก็ เขากลัวจะเป็นลักษณะแบบเป็นเหมือนวีรชนเอกชนน่ะ <laughs> ก็กลัวว่ามันแบบว่า คือเหมือนกรณีการฆ่าตัวตายเพื่อ ประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ครับ
เราเขาก็มันคือเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าในการเสียสละชีวิตถึงขั้นเนี้ย
ครับ
มันคุ้มไหมหรือมันจริงๆมันไม่จะพูดว่าคุ้มไหม มันก็คือมันเราไม่ควรที่จะเอาตัวเราเองเนี่ยเข้าไปแลกแค่คนเดียวเพราะว่าเรามีคนอื่นที่จะต้องแบกภาระ ในการสร้างประชาธิปไตยร่วมกันไม่ควรที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปแลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นข้อถกเถียง
ครับ
ค่ะ
เอางั้นส่วนตัวนี้เราเห็นอย่างไรกับการฆ่าตัวตายเพื่ออุดมการณ์ฮะจะเป็นประชาธิปไตยหรืออะไรก็ตามแต่
จริงๆก็คือเราไม่ได้บอกว่าเขา ก็เคารพในการตัดสินใจเพราะว่าเขาอยู่ในสภาวะที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะเขาอาจจะอยู่ในบริบทเงื่อนไขที่บีบบังคับที่เขาต้องทำแบบนั้น แล้วก็ แต่เราก็ต้องสื่อสารไปถึงเขาว่ามันยังมีคนอื่นๆที่อยากจะสู้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยอยากจะให้มาทำงาน ร่วมกับคนอื่นหาแนวร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้ว่า คือประชาธิปไตยมันไม่ได้สร้างได้ โอเคแน่นอนประชาธิปไตยมันไม่ได้สร้างในวันเดียวหรือว่าในภายในปีเดียวแต่ว่า เราก็เข้าใจว่าในประเด็นเฉพาะหน้าจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้วิธีที่เข้มข้น อันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าการประเมินสถานการณ์การเมืองเนี่ยแล้วก็วิธีการต่อสู้เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะในการเคลื่อนไหวค่ะ
แล้วส่วนตัวนี่ในการตัดสินใจมาอดอาหารนี่มีใครชวนหรือเราได้แรงบันดาลใจจากใครครับ
ก็ได้แรงบันดาลใจกับพี่ยศสมยศนะคะเพราะว่า พี่สมยศก็ คือได้ออกมาใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะให้คนอื่นได้ออกมาแบบพี่สมยศด้วยเหมือนกัน ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ก็ เป็นปฏิบัติการแบบ รวดเร็วด่วนๆนะคะ
แล้วมีลูกเห็นมีลูกสาวใช่ไหมครับอ๋อแล้วลูกสาวไม่เป็นห่วงเหรอครับแล้วบอกแม่ยังไงครับลูกสาว
เขาก็ไม่เข้าใจค่ะเขาก็บอกว่าแม่ ทำอะไรเป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย crazy อะไรทำนองนั้นนะคะว่าแม่ก็เลยต้องอธิบายให้เขาว่าเป็น สุขภาพใช้ได้แข็งแรงทำได้แล้วก็เพื่อให้รุ้งเพนกวินได้ออกมาไวๆในช่วงนี้แค่ 3-4 วันเองเงี้ยค่ะก็เขาก็เข้าใจอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเขาเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะแล้วเขาก็ถามว่าสบายดีไหม ก็บอกว่าสบายดีแค่นั้นเองค่ะก็โอเคแต่ว่าตอนนี้คือ คงไปหาเขาไม่ได้เพราะว่าต้องกักตัวเองสักพักก่อน
ครับแล้วมีแพทย์หรือพยาบาลให้คำปรึกษาหรือมีการวัดอุณหภูมิวัดความดันอะไรต่างๆไหมครับ
ค่ะมีค่ะมีก็จะมีทีม เพื่อนของพี่เลิศศักดิ์คนหนึ่งที่มาวัดอุณหภูมิแล้วก็มีแหวนณัฐธิดา พยาบาลอาสาซึ่งก็มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาดูแลแล้วก็ให้ เลยนะยาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
แต่เรารู้สึกดีอยู่แล้ว
แล้ว รู้สึกดีไม่ได้ไม่มีโรคประจำตัว
ไม่มีเลยค่ะ
แต่เห็นปกติที่ชอบดื่มเบียร์ไม่น้อยแล้วไม่ได้ดื่มมา4 วันนี่ลงแดงไหมครับ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้ติดมากขนาดนั้นค่ะแต่ติดกาแฟ <laughs> ติดกาแฟใช่ค่ะก็แบบ
กาแฟดื่มได้นะฮะ ครับแล้วช่วงนี้นอนวันละกี่ชั่วโมงครับช่วงอด
เออ คือถ้านอนกะริมทางอย่างเงี้ยมึงไม่สามารถนอนได้เลยค่ะเพราะว่ามันทำไม่ได้เลยแบบมันยุงแล้วก็แล้วอย่างวันนี้ฝนตกอ่ะก็แบบลมมาแล้วรีบย้ายตัวเองไปอยู่ตรงป้ายรถเมล์แล้วสักพักก็ฝนตกมาอย่างเงี้ยค่ะก็สรุปก็คือไม่ได้นอน
คือกลางคืนเราอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ก็กลางคืนอยู่ที่นี่สองสามคืนค่ะแล้วก็กลับไปพักงีบที่ห้องด้วยค่ะแล้วก็รีบกลับมาตอนเช้าๆที่นี่ค่ะ
ที่สองอยู่ตรงไหนครับผม
คะ
สองที่มีชุมนุมของกลุ่มรีเดมอะครับผม วันที่สองที่มีการชุมนุมของกลุ่มรีเดมอะครับผมตอนนั้นเราไปอยู่ที่ไหนฮะตอนที่มีการชุลมุนเกิดขึ้นนะครับผม
อยู่ที่ซอยรัชดา32ค่ะคือต้องหลบไปตรงนั้น ต้องหลบไปที่ซอยฝั่งตรงข้าม แล้วก็หลบอยู่ตรงข้างๆโลตัสเอ็กซ์เพรสนะคะเพราะว่าตรงนั้นมีห้องน้ำแล้วก็ ร่มค่ะ
เขาเป็นคนชี้ตัวให้ตำรวจจับพวกคุณเองแหละทัพนาย
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนั้นเราเจอตำรวจคฟเข้ามาในซอยอะค่ะแล้วเราก็บอกว่าเราไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ไม่ได้มากวนเรา
เรารู้สึกอย่างไรในเหตุการณ์คืนวันที่2ครับที่มีการสลายการชุมนุมหลังจากมีคนจำนวนไม่เยอะนะฮะที่เป็นผู้ชุมนุมไม่ยอมกลับบ้าน
คิดว่าน่าจะเป็นคนละกลุ่มกับรีเดมแล้วอะค่ะเพราะว่าเราเห็นการประกาศยุติการชุมนุมเพราะว่าเสร็จภารกิจตามเป้าประสงค์ของเขาอย่างเร่งด่วน แล้วก็รีบกลับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีเรื่องกัน <laughs> หรือ ไม่เป็นข้ออ้างให้คฟ.มาสลายแต่ทีนี้ หลังจากนั้นแล้วมันก็อาจจะควบคุมยากเพราะว่ามันไม่มีแกนนำอ่ะไม่มีแกนนำแล้วก็ มันจะเป็นช่วงที่ไม่มีใครมาดูแลว่าจะต้องมีแบบรีบกลับทุกคนนะอย่างเงี้ยมันก็คงจะต้องมีคนที่อาจจะมีคนที่ เราที่ไม่ได้อยู่ในขบวนการอะค่ะเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามา หาเรื่องกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเรื่องแบบนี้จริงๆในขบวนการเขาก็ พยายามที่จะแจ้งความกับตำรวจนะว่ามันมีคนแบบนี้แบบนี้เข้ามาแทรกแซงอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวจะสุดท้ายเพราะว่าไม่อยากกินแรงคุณมากเพราะคุณอดอาหารแต่ถึงแม้ผมจะรู้วันนี้คุณจะหยุดก็เลยคำถามว่าแล้วทำไมวันนี้เราจะเลิกอดอาหารล่ะครับ วันนี้สมมติถ้าลุงไม่ได้การรับการปล่อยตัวชั่วคราวจะอดต่อไหมหรือทำไมเราตัดสินใจว่าจะยุติการอดอาหารวันนี้
ก็ คือเป้าหมายโอเคเราเน้นให้เรา ฟังมาว่าน่าจะได้ปล่อยแต่เราไม่แต่ทำเพื่อ make sure ว่า ศาลจะต้องปล่อยให้ 100% วันนี้อะค่ะแต่รวมถึงการมีชุมนุมมีอะไรที่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ศาล ไม่ปล่อยเนี่ย เราแสดงว่าสิ่งที่เราทำ ก็คืออดอาหารเนี่ยไม่บรรลุวัตถุประสงค์ เท่าที่ควรอย่างเงี้ยเราก็คงอาจจะต้องไปใช้ วิธีอื่นสลับตัวเองนะคะอาจจะต้องไปใช้วิธีอื่นหรืออาจจะต้องสลับกับคนอื่นมาอดอาหารปักหลักต่อเพราะว่ามันยังทำน้อยไปหรืออาจจะทำน้อยไปก็อาจจะให้ทีมหรือคนที่พอจะอดอาหารได้มาสลับกันนะคะ ส่วนเราก็จะไปทำงานอย่างส่วนอื่นค่ะ
ครับผมแล้วเราเป็นกังวลไหมครับว่าเราจะถูกดำเนินคดีอะครับผมเพราะว่าคนที่เคยมานั่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณ อะไรที่มาจากบาสอะครับผมหรือเป็นพระสงฆ์ก็ถูกเจ้าที่จับไปกลางดึกตลอดเลยแล้วก็ไม่สามารถบรรลุ ภารกิจของเขาได้ครับผม เราเป็นกังวลไหมครับว่าเราจะถูกดำเนินคดี
ก็คิดเผื่อเหมือนกันคิดเผื่อเหมือนกันว่าอาจจะมีการดำเนินคดีเพราะว่า แต่แบบ ตลอดเวลาที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะตำรวจก็เข้ามาเหมือนกันก็บอกว่าแบบนี้ทำได้ อดอาหารทำได้ <laughs> ก็เลย แล้วก็ อะไรล่ะ ทำได้แต่ว่าอย่า ทำแบบรีเดมนะไม่ปาข้าวของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าพอรับได้แต่เราก็ไม่เชื่อหรอกว่าหลังจากนี้เขาอาจจะเอาคดีหรือหมายเรียกมาให้เราอะค่ะก็กังวลเหรอก็ไม่เป็นไรอะค่ะเพราะว่าเราก็น่าจะรับได้แล้วก็ไม่ถึงว่าสู้ได้ค่ะสู้ต่อได้ค่ะ
ครับส่วนตัวคุณเล็กก็ไม่ได้มีคดีอะไรติดตัวถูกไหมฮะ ครับ
อย่าเพิ่งบอกตำรวจ <laughs> ก็ไม่มีค่ะแต่ว่าแต่เราไลฟ์ด้วยเราอย่างเงี้ยก็อาจจะแล้วข้อเขียนของเราที่เป็นคำแถลงต่อศาลก็ภาษาอาจจะแบบ เป็นการวิจารณ์ศาล แล้วก็กระบวนการยุติธรรมอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แน่ค่ะ
และคำถามสุดท้ายครับอยากมีอะไรอ๋อเดี๋ยวก่อนสุดท้าย ล่าสุดก็คือทนายอานนท์เนี่ยติดโควิด -19 แล้วอาการไม่ค่อยดี แต่ยังติดอยู่ที่โรงพยาบาลของเรือนจำนะฮะราชทัณฑ์ ตอนนี้แม่ของทนายอานนท์เนี่ยได้ทำเรื่อง ขอให้ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยย้ายทนายอานนท์ไปที่ โรงพยาบาลรัฐที่มีคุณภาพ คิดอย่างไรครับเป็นห่วงแค่ไหนแล้วมันบางคนอาจจะห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิด เวลาผ่านไป 24 ชั่วโมงยังไม่ย้ายมันอาจจะสายไปหรือเปล่าถ้าเกิดมีอาการหรือเชื้อลงปอด
ค่ะ ก็จำเป็นต้องรีบเร่งด่วนเพราะเนื่องจากเรามีบทเรียนมาแล้วกับคนที่มีอาการไข้สูงแล้วก็ มาหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ต้องเผื่อไว้ก่อนที่อานนท์จะต้องมีสิทธิเสรีภาพที่จะเข้ารับการรักษาพยาบาลฟรีและมีคุณภาพในฐานะที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะหรือแม้แต่ ไม่บริสุทธิ์เป็นนักต้องขังอยู่เนี่ยก็มีสิทธิเสรีภาพเหมือนกันไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยหรือไปตามยถากรรมอย่างเงี้ยค่ะในฐานะที่เป็น มีความเป็นความเป็นมนุษย์นะคะศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ค่ะจำเป็นอย่างเร่งด่วน
ครับคำถามสุดท้ายเลยมีอะไรจะฝากทาง ผู้พิพากษาแล้วก็ประชาชน ทั้งประชาชนทั้งสองสามฝั่งที่อาจจะเห็นไม่เหมือนกัน
ก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ย มีการวิจารณ์ศาลมากอย่างมากเลยค่ะเพราะนั้นเนี่ยศาลควรจะคือไม่แน่ใจว่าศาลเนี่ยรับฟังหรือเปล่าคือมีคนวิจารณ์ศาลอย่างหลากหลายมากแล้วก็ ศาลก็ควรจะฟังแล้วก็ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะ ความยุติธรรมมันจะพังพินาศ เพราะว่าคุณเล่นการเมืองชัดเจนเลยคุณเป็นเครื่องมือของฝ่ายเผด็จการชัดเจนมากๆเลยแล้วก็คุณไม่สามารถที่จะมาหลอกพวกเราได้ค่ะก็แล้วคนเดี๋ยวนี้ก็รู้ทันกันหมดแล้วก็มันมีประวัติศาสตร์มาก่อนหน้านี้แล้วอันนี้ก็ถ้าไม่อยากจะถูกบันทึกประวัติศาสตร์ ซ้ำเติมอีกก็ควรที่จะ ทำตามเคารพสิทธิมนุษยชนนะคะและเคารพกฎหมาย
ก็วันนี้เดี๋ยวอย่างที่ทราบนะครับประมาณ3 โมงอย่างเร็วสุดอาจจะรู้ผลเรื่องการยื่นขอประกัน ของแกนนำ1รายเท่านั้นนะวันนี้เหลือ1รายที่เหลือเลื่อนไปหมดคือรุ้งนะครับปนัสยาวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณ พัชณีคำหนักนะครับก็รักษาสุขภาพวันนี้ก็ได้เลิกอดแล้วคงได้ดื่มเบียร์แล้ววันนี้นะครับผมประวิทย์ โรจนพฤกษ์และทัพนายบุญบัณฑิต รายงานให้ข่าวสดนะครับแล้วก็ยังไง ถ้าเกิดผลรู้อย่างไรแน่นอนครับทางข่าวสดก็จะรายงานให้ทุกท่านทราบครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ